สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเล่นค่ายอื่นบ้าง ค่ายอื่นที่ว่านี้ก็เป็นค่าย AMB นะคะ หลายคนที่แบบเบื่อ PG แล้วนะคะ เราอยากให้ทุกคนแบบลองเปลี่ยนค่ายดูบ้าง ถ้าแบบเบื่อ PG ไม่ว่าจะไปเล่นเกมไหนก็แล้วแต่โดนทั้งนั้นเลย ฝากอีกครั้งก็โดนนะคะ เราอยากแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนค่าย ย้ายค่าย มาเล่น AMB หรือว่าเล่นค่ายอื่นก็ได้ ถ้าใครที่แบบชอบ PP อย่างเงี้ยก็สามารถไปเล่นค่าย PP ได้เนาะอ่ะวันนี้นะคะเรามี1เกมที่จะมาแนะนำอยู่ในค่าย AMB เดี๋ยวตามเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเข้ามาในหน้าของ AMB แล้วนะคะ ก็จะเจอกับเกมนะคะหลายๆเกมเนาะเชื่อว่าบางคนถ้ายังไม่เคยเข้ามาในค่าย AMB เนี่ยก็คงจะไม่เคยได้เล่นเกมไหนเลยวันนี้เราก็เลยอยากมาแนะนำมาจองค่าย AMB เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ ที่เรามองว่างานดีมากๆ งานดีเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ตาม step ของเราเราจะกด enter จนกว่าอ้าวขึ้นเลยกำลังจะบอกว่าให้กด enter หรือว่า reset จนกว่ามันจะขึ้นอัตราการชนะสีเขียวแล้วค่อยกดเข้าไปเล่นนะคะ ไม่ว่าจะห้องไหนก็แล้วแต่อันนั้นคือเทคนิคของเราเนาะอ่ะเราจะเข้าไปเล่นมาจองในค่าย AMB ให้ทุกคนดูนะคะ กดเข้าไป คือลักษณะมันก็จะคล้ายๆ PG เลยทุกคนนะคะ bet ขั้นต่ำของมันก็จะอยู่ที่1บาท แต่ว่ามาจองในค่าย AMB เนี่ยมันจะสามารถซื้อ free game ได้เนาะอ่ะเราจะเล่น bet 3บาทนะคะ เทคนิคของเราก็คือเราเป็นคนที่ชอบกระแทกอยู่แล้วนะคะ เรากระแทกชอบกระแทกมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะนิสัยไปแล้วว่าแบบเล่นแล้วมันแบบติดกระแทกมากเลยอะกระแทกก็คือกดเร็วๆอะ อ่ะลองดูนะคะ การกดเร็วๆนะคะ มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปสำหรับหลายๆห้องเนาะเวลาเงินมันลงมันจะลงแบบบรืดลงไปเลย บางห้องมันดูดเงินเราแบบบรืดลงไปเลย <laughs> แนะนำนะคะ ก็สามารถค่อยๆเล่นได้เนาะค่อยๆกดก็ได้ ถ้ากดเห็นไหมมันจะลงแบบทีละแถวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย แต่ถ้าเนี่ยมันจะลงพร้อมกันหมดเลย5แถว อ่ะดู free game มาไหม เกือบมานี่มันแอบอยู่ตรงเนี้ย free game ดู ไปค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้เรามีมาเท่าไหร่ 3,800 เนาะมาดูกันว่า จะสามารถทำกำไรได้หรือไม่ กระแทกไป มันสามารถซื้อ free game ได้นะ ราคาคล้ายๆกับ PG เลยนะคะ บาทละ 75 นะคะ 3 บาทก็ 225 225 เดี๋ยวซื้อให้ดูเลยก็ได้อะ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ ซื้อให้ดูไปเลย 225 ใครที่เล่นไม่เป็นนี่นะ เราซื้อให้ดูแล้ว แล้วเวลาเลือกเราเลือกสีเหลือง ทุกคนเลือกสีเหลืองนะ ไม่รู้อ่ะ เราคิดว่าสีเหลืองอ่ะ นี่มันมีโอกาสที่มันจะได้แบบดีๆอ่ะ
4倍，
เราเลือกสีเหลืองตลอดเลยเวลาเราเล่นนะ
6倍，
มาดูกัน
4
ไอ้ยะ
倍，
โอ้ยเสียดาย เลือกสีเหลืองนะคะ
4倍，
อุ้ย อุ้ย อย่าหายสิ
4倍，
โอ้ยอย่าหายเอ้ยหูยดอกเหลืองมาฮึบ
6倍，
เฮ้ยโอเค
8倍，
ได้52เราซื้อไปเท่าไหร่มา225นะเมื่อกี้นะ ว้ายช็อตนี้อุ้ยดอกเหลือง
4倍，
อุ้ยดอกเหลืองไม่ลงนะคะ
6倍，
โอ้ยเสียดายอุ้ยดอกเหลืองสวย
4倍，
ช็อตนี้
6倍，
เสียดายมันคูณ2นะถ้ามันคูณ3คูณ4มันนี่บันเทิงเลยนะ อุ้ยดอกเหลืองเหอะฮึบ อุ้ยนกเลี้ยงอีก นกอุ้ยทุกคนกำไรแล้ว กำไรแล้ว เรียบร้อยช็อตนี้545เห็นไหม731แม่เจ้า โอ้โหนี่ถ้าได้อย่างนี้ก็คือไปถอนเลยนะทุกคนกำไร400คือไปถอนได้เลยเนาะไม่ต้องเล่นต่อแล้วนะคะแต่ว่าเราเชื่อเถอะจะมีนะคะคนที่แบบนิสัยเหมือนเราอย่างแน่นอนที่แบบเฮ้ย 4,300 แล้วเว้ย เอาเศษ300ไปเล่นเผื่อจะได้ถอนสัก 5,000 อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีคนคิดแบบเรา นะคะก็สามารถเล่นต่อได้แต่ว่าแบบอยากให้ถอนก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเอาเศษกลับมาเล่นเนาะเพราะว่ามันสามารถแจ้งระบุยอดถอนได้นะคะแล้วก็เหลือเศษไว้เล่นก็ได้บางทีเวลาเราเล่นเพลินแล้วก็สรุปไม่ได้ถอนจ้ามันจะเป็นซะอย่างนั้นไปเนาะโอเควันนี้นะคะก็มาแนะนำเกมนี้ให้ดูเนาะใครที่แบบเบื่อ PG แล้วอยากให้ลองนะคะมาค่ายอื่นดูบ้างนะคะอย่างเช่นค่าย AMB เดี๋ยววันหลังจะเล่นห้องอื่นให้ดูด้วยอุ้ยช็อตนี้ทุกคนดูดิ ทุกคนดู
7倍。
สวยงามได้มาอีกนะคะ super mega win ไปเลยจ้าโอเคก็วันนี้นะคะก็ขอแนะนำเกมมาจองในค่าย AMB เป็นเพียงเท่านี้เนาะรอบหน้าใครอยากให้เราเล่นห้องไหนให้ดูอีกก็ทักมาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนมาเจอกันใหม่ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย